สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมมิกะครับผมวันนี้ก็อยู่ในการ ดูไม่มีคลิปตะลง part ที่ไหนไม่รู้ไม่พูด ก็เนี่ยครับอยู่ที่แถวงานไหมครับผม งานไหมแถวขอนแก่นครับพี่น้อง วันนี้อันนี้ก็จะวันนี้เราไป นี่ครับ เราจะไปตอนนี้เราจะไปที่ธาตุกันครับ อันนี้คือไปพระธาตุครับไอ้ เขาจะไปพระธาตุนะครับพี่น้องครับเออ พูดภาษาอีสานนะ <laughs> ก็คนอีสานนี่ ก็ผม ก็ผมครับมีเพื่อนเป็นคนภาคเหนือครับสองคนครับใน Discord ก็เลยจะ เห็นนะครับผมให้เขาเอมามาดูภาพของแถวงานอีสานครับบ้านเฮาครับอีสานล้วนๆครับไอ้ครับน้อง
พี่น้องแวะชมกันได้เด้อแวะชมเรื่องน้ำเรื่องน้ำนะครับ
นี่ครับโอ้โหสวยงามมากไปโอ้โหสวยงามมาก
อ่านะครับได้เขาไปอยู่ได้กินได้ของของปลูกไม่นะครับบ่ว่าสิเป็นของคำของกองก็มี
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำครับโอ้โห โคตรสวยมากครับผมตอนนี้เราก็มาแถว
นะครับบ่ว่าสิเป็นบักฮุ้งบักกอ
ตอนนี้ก็จะเป็น
ก็คือบักแตงหน่อไม้ส้มนะครับ
ตอนนี้อันนี้ก็เป็นแถวไอ้
กลับมาแวะ ซื้อแวะชมกันได้หรือว่าอยากน้ำอ้อยสดนะครับก็มี
อำเภอน้อยครับผม นี่ครับเป็นเป็น
นะครับ
เงินไทยโบราณครับ
บอกทางแม่ค้าใจดีเพิ่นคั้นให้
เออไอคอนกระดาษที่เป็นเพื่อน
คั้นใหม่ๆสดใหม่ๆนะครับกินแซ่บๆหอมๆนะครับ
คอน ไอ้ที่นายคอนถ้ามึงมาเห็นไอ้ภาพสภาพแบบนี้นะมึง
อ่าบ่ว่าสิเป็นของหวานนะครับขนมถ้วยนะครับแวะ
มึงตีเลยเพื่อน คนอีสานนะเนี่ย
ถามเบิ่งราคาก่อนก็ได้น้องแม่เราขายถือขายแต่เช้ามาพันกว่าถ้วยแล้วเราว่า
ครับ คุณหมอรักคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆที่เขาอยู่ใน Discord เนี่ย ถ้ามาดู
หนึ่งอยู่เมื่อมือขายจนฮอดคำบริการจนฮอดคำแม่มาเอาเขากำเลยนี่แม่มาเนี่ยมา
ที่มาดูคลิปนี้ครับ กูคิดว่ามึง อืม ไอ
แม่มาเบิ่งเขากำเด้อ
อันนี้คือขนมไอ้สมัยโบราณครับผมโบราณโคตรๆเลยสมัยนั้นกูกูชอบมากอ่ะ
อ่าเขากำสีบ่ขัดนี่
อันนี้มีใครคุณอันนี้เขาอะไรเนี่ยซื้อขายนกกันโอเคครับตอนนี้เราก็มาแถวแถวงานใหม่ครับผมก็ เป็น
ยี่สิบบาทใช่ไหม
การแบบ
เออขายตามท้อง
โคตรสมัยโบราณครับผมบ้านไม้โบราณสวยงามอลังการครับผมก็ เหมือนกับแถวบ้านผมอ่ะเออเหมือนกับบ้านนอกอ่ะแม่เลยครับ บ้านนอกครับพี่น้องแต่ผมก็ชอบนะไอ้สภาพแบบนี้เนี่ย มันนึกถึงตอนที่เราไปภาคเหนือไอ้คอนเพื่อนผมครับเป็นผมมีเพื่อนคนนึงชื่อไอ้ เอาจริงนะเฮ้ยคอนเอาจริงนะคอนถ้ามาเห็นคลิปเนี้ย จะลืมกดติดตามช่องกูด้วยนะเพื่อนบอกคน คนที่เห็นครับว่าเออ บรรยากาศมันสวยงามขนาดนี้อันนี้คือพระธาตุขอนแก่นครับผมพระธาตุขอนแก่นครับ นี่
ครับ
ก็เป็นเป็นพระธาตุที่ผมชอบผมเคยมาไหว้เป็นประจำแหละ เอ้ยงานไหมแบบนี้เอองานไหมในในช่วงนี้ไม่เหมือนปีก่อนครับอันนี้ปีใหม่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะเนี่ย ปกติมันจะมีอ่า ไอ้เต็นท์อยู่ตรงนี้จำได้ตอนเด็กๆแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว มันก็การ เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนใหม่ครับก็จะ ดูครับโอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากครับ นี่สวยงามมากเลยก็คือ งานไหมแถวงานไหมขอนแก่นนี่มันก็เส้นทางมันก็ไม่ไกลครับตอนเด็กๆไม่กี่โมงหลงทางอะไรจริง ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นเสียงพวกหมอลำครับหมอลำ โอเคเราจะไปที่ธาตุครับพระธาตุพนมพระธาตุขอนแก่นครับนี่ นี่เข้าไปที่วัดนะครับ กรุณาถอดรองเท้าแต่คุณแต่พวกมึงเสือไม่ถอดกัน ผมพูดหยาบครับพี่จี เอ๊ะ เป็นการติดที่โคตรดีมาก
เอาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะ
นี่มือให้เรามาครับนี่ นี่ก็เป็น เราไปแถวชมธรรมชาติกันครับ โคตรสวยงามมากอาจจะแสบตาเนี่ยแดดนะ โอ้แสบตาโคตรๆเลยโอ้โห แต่แสบตาโคตรๆ สวยงามมากครับตอนนี้ โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ภาคหน้าไปครับ